สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ใน Collector Review อี พี Special นะครับ ในวันนี้ตามใต้ชื่อคลิปเลย Box Set ที่เราจะมารีวิวในครั้งนี้นะครับ ก็คือคอนเสิร์ต Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบสี่ The Love Pirates ครับ นี่อ่ะจริงๆก็ได้มาสักพักแล้วแหละนะครับ แต่ว่ายังไม่ว่างมาถ่ายคลิปรีวิวก็ตอนนี้ว่างแล้วนะครับ ก็จะมาเป็นพักๆแบบนี้แหละนะครับ โอเค ของข้างใน Box Set ครั้งนี้จะมีอะไรบ้างเราไปเปิดพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวกล่องก่อนเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ดีไซน์ของกล่องครั้งนี้นะครับ เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับอ้อแล้วมันจะไม่ใช่เป็นแถบแม่เหล็กเหมือนครั้งก่อนๆแล้วนะนะครับ นี่เป็นแบบตัวฝานี้อ่อนมากเป็นเหมือนสมุดปกอ่อนนะครับอ่ะตัวดีไซน์เป็นกล่องไม้นะครับ คล้ายๆเหมือนกล่องหีบสมบัติประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้ แล้วก็เอ่อมีโซ่ที่รอบกล่องทั้งกล่องเลยนะฮะส่วนวิธีการเปิดนะครับ นี่ทุกคนเห็นนี่เปล่านะครับ โอเคเราจะหากุญแจมาไขนะครับ ไม่ใช่ เห็นปีกเห็นปีกสองอันนี้ที่อยู่รอบๆกุญแจใช่ไหมล่ะ นั่นแหละวิธีการเปิดครับก็คือบีบมันเข้ามานะครับ แล้วง้างเปิดได้แล้วนี่อ่านี่นะครับอ้อนี่อันนี้คือกิมมิคของตัวกล่องนะครับ นี่มันจะเป็นภาพอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นภาพมหาสมุทรในยามเย็นนะครับ พร้อมกับเรือทั้งเก้าลำนะครับ ก็คือแทนศิลปินทั้งเก้าคู่นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราเปิดพร้อมๆกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะนี่เดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆเลย เห็นไหมเห็นไหมไม่ไม่เกินเนาะอ้าโอเค เปิดละเปิดละ นี่นะฮะโอ้เห็นไหมอ่ะ นี่ครับเป็นไง สวยมากนะฮะ อ่ะ เข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึง โอเค เห็นเนาะ เอียง เอียงหรือเบี้ยว โอโอเค นี่นะครับก็คือเหมือนเป็นแบบภาพลับ เหมือนเป็นมุมลับของกล่องประมาณนี้นะครับ โอเค เปิดมาจะเจอเป็น The Official Photo Book of Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบสี่ The Love Pirates นะครับ อ่ะ มีสองอย่าง ครับ มีแค่สองอย่างนี้แหละ <laughs> นะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวมาเปิด photobook อันแรกอันนี้กันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเปิดสุ่มเอาละกันนะฮะ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับ มาวิล็อกหน้าดีกว่ารอบนี้นะครับ ภาพสวยๆจากคอนเสิร์ตครั้งนี้แบบมีเยอะมากนะฮะ ขอเริ่มภาพแรกด้วยเซตนี้เลยละกันนะครับอ่านี่อันนี้คือฉากเปิดตัวนะครับเหล่าโจรสลัดทั้ง สิบเจ็ด คนนะครับ นี่อ่ะแถมไปอีกหน่อยละกันตอนเปิดตัวนะครับ นี่สวยมากเรือลำเบ้อเร่อคือไม่คิดไม่คิดเหมือนกันครับว่าคอนเสิร์ตจะแบกเรือทั้งลำขึ้นไปบนเวทีขนาดนี้นะครับ อ่า ต่อไป อันไหนดี อันที่สองไหม อันที่สองมีภาพหนึ่งที่ริวเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนช่วงฉากใกล้จบคอนเสิร์ตอะนี่ ขับเรือกันบนทางเดินคอนเสิร์ตนี่เลยจ้ะ เรือทั้งเก้าลำนะครับ นี่ แต่ละด้อมแต่ละคันกันไปเลยนะครับ มันเหมือนเป็นรถรถโกคาร์ทเล็กๆนั่นแหละนะครับ แล้วอันไหนอีกดี เออ นี่ไหม รวมตัวกันหมดเลย นี่ นี่นะครับ ภาพโชว์ของแต่ละคู่แต่ละคนนะครับ มีโชว์ผสมผสมกันไปนะครับ โอ้ เปิดมาได้จังหวะพอดีเลยเจมโฟร์เออ อ่ะ โอเค ใครที่อยากเห็นมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Shop ของ Box Set I Love Out Loud นี้ยังมีอยู่ยัง in stock อยู่นะครับ ยังไม่โซเอาเนาะ แต่กว่าริวจะลงน่าจะโซไปแล้วล่ะ นะครับ ใครอยากได้รีบซื้อนะครับ เดี๋ยวจะหมด เราคืออดเลยนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ มาของชิ้นที่สอง ชิ้นสุดท้าย <laughs> ไม่ใช่ โอเค มันคือโฟลเดอร์นะครับ แฟ้มนี่แหละที่จะรวมทั้ง photocard โปสการ์ด special photocard ดี วี ดี นะครับ มี thank you card ที่เขาโปรยตอนจบงานนะครับ แล้วก็มี accordion card คืออะไรอะ แล้วก็เหรียญอะคริลิกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนว่าเป็นไง อ้อ ขอพูดถึงภายนอกก่อนละกันนะครับ นี่เหมือนเป็นแฟ้มนะครับ มีตราประทับ มีสแตมป์ Love Out Loud นะครับ โลโก้นี่ แล้วก็เหมือนเป็นแผนที่ลายแทงรอบๆแฟ้มเลยเห็นปะฮะ นี่ เปิดแฟ้มกันเลยดีกว่า นี่ อ่า นี่ ดี วี ดี อ๋อ ลืมบอก โอเค คือ นี่น่าจะเป็นครั้งแรก ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะฮะ หรือเปล่าว่าที่มี ดี วี ดี คอนเสิร์ต สามแผ่นนะครับ ปกติที่เราเห็นมาตลอดคือ สอง แผ่นนะฮะ นี่ อ๋อ แล้วนี่ก็เป็นลายผ้าแผ่นที่ด้วย เดี๋ยวริวค่อยแกะทีละอันแล้วกันนะครับ นี่ครับ สามแผ่นนะครับ แต่ละแผ่นก็จะมีลวดลายที่ต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวแกะ ให้ดูทีละแผ่นเลยแล้วกันนะครับ แผ่นแรกเป็นแผนที่โลกนะฮะ นี่ แผ่นที่สองเป็นน่าจะเข็มทิศนะครับ นี่ ต่อไปแผ่นที่สามเป็น เหมือนน่าจะเจาะสักทวีปหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็ใช้แว่นขยายส่องเอานะครับ นี่ครับ หลังจากหยิบแผ่นออกนี่เป็นลายแทง แผนที่ไปเลยนะครับ นี่ โอเค ซึ่งของข้างในนอกจาก ดี วี ดี นะครับ ก็จะพวก photocard โปสการ์ดอะไรต่างๆ เนี่ย อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราแกะออกมาพร้อมๆกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ ว้าว กี่อย่างเนี่ย โอเค อ่า เดี๋ยวเอาจากอันนี้ก่อนละกันนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เป็น เอ่อ โปสการ์ด สิบแปด แผ่นนะครับ มาแกะเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูไปทีละแผ่นเลยละกันนะครับ นี่ นี่ชัดไหมเอ่ย นี่น่าจะเป็นตอนจบโชว์ นี่นี่เปิดตัว โอ้ ชุดดำกันหมดหล่อเท่กันเลยทีเดียวเชียว เออ นี่นี่อันนี้ลูกชอบโชว์นี้มากเลยนะครับ ตอน ตอนที่ <laughs> พี่ดัง ตอนที่พี่ดังโดนรุมนะฮะ อันนี้ โอ้ อันนี้การละครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เพลงเพราะนะ อันนี้ อุ๊ย อันนี้โชว์ไหนอ่ะ อันนี้ลืมมาโชว์ไหนอ่ะ ลืมจริง <laughs> ต่อไป เป็น อ๋อ นี่เพลงฉ่ำนะครับ จำได้ อันนี้เพลง อันนี้เพลง เดี๋ยวนะ เพลงอะไรอะ กิ้งก่ากิ้งเกลือ <laughs> ต่อไป อันนี้เป็น Hit Me Up นะครับ บอกเลยว่าตอนนั้นเวทีร้อนแรงแล้วก็กรี๊ดกันเต็มฮอลล์กันเลยทีเดียวนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นภาพของแต่ละคู่แล้วนะฮะ พี่เอิร์ธ พี่เมก อันนี้เป็น เอ่อ พี่ปอนกับภูวินนะครับ พี่เฟิร์ส พี่ข้าวตัง อันนี้พี่จุงพี่ดัง อ่า นี่พี่ฟอร์ดพี่บุ๊กนะครับ พี่จิมมี่พี่ซี เจมินายโฟร์ พี่เพิร์ด แล้วก็พี่วินนี่พี่สตางค์นะครับ อ่า ไป เก็บไปหนึ่ง ต่อไปครับมากันที่ เอ่อ Special Photo Card นะครับ นี่เล็กๆอย่างนี้เลยอย่างที่มีกันทุกคอนเสิร์ตนะครับ อ้อ แล้วด้านหลังนะครับทำเป็นแบบ คือเป็นเรือของแต่ละด้อมเลยนะฮะ มา เดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ นี่พี่เอิร์ธพี่มิกนะครับ พี่ปอนภูวิน อ่า พี่เฟิร์สพี่ข้าวตัง พี่จุงพี่ดังนะฮะ พี่ฟอร์ดพี่บุ๊ก พี่จิมมี่พี่ซี เจมินายโฟร์ พี่เพิร์ดนะครับ แล้วก็ เอ่อ พี่วินนี่พี่สตางค์นะฮะ โอเค มาที่ด้านหลังของ เอ่อ photocard ครับ ก็คือนี่ Saturn World นะครับ เรือ Saturn World รูปโลก ต่อไปเป็นเพิ่มพูนนะฮะ ของพี่เฟิร์สพี่เข้าตังนี่ครับยูสุมุมุ พี่จุงพี่ดังเป็นใจดีครับนี่อย่างที่ริวใส่อยู่ <laughs> นะครับ ต่อไปพี่ฟอร์ดพี่บุ๊กจะเป็นโทมาฟ็อกฮะ นี่ เจ้าเล่มากหน้าตา <laughs> พี่จิมมี่พี่ซีเป็นเออเดี๋ยวนะงำๆเดี๋ยวนะอโวเชียนนะครับ ต่อไปเจมินายโฟร์คุณโหนนะครับมาเลยน่ารัก อันนี้พี่เพิร์ดอ๋อเป็นด้อมพี่เพิร์ดพี่ชิมอนนะครับเป็นน้อง โซคิวใช่จำได้ ต่อไปสุดท้ายครับพี่วินนี่พี่สตางค์เป็นน้องสำรวยนะครับถือเหรียญอยู่ออกมาจากกล่องสมบัตินะฮะ อ่ะโอเคต่อไปครับเอาเป็น thank you card ละกันอยู่ตรงหน้าอยู่พอดีแล้วตอนนี้นะครับ โอเคแล้วก็เหมือนเดิมครับทุกแผ่นถ้ามีใครเขียนภาษาไทยเนี่ยก็จะมีซับไตเติลเอ่อ มีเขียนแปลภาษาอังกฤษให้นะฮะ อ่ะมาดูทีละอันกันเลย นี่ของพี่เอิร์ธพี่มิกครับ ของพี่ปอนกับภูวิน ของพี่เฟิร์นพี่เข้าตัง พี่จุงพี่ดังครับ อันนี้พี่ฟอร์ดพี่บุ๊ก อันนี้สายฟ้าพี่จิมมี่กับพี่ซี อันนี้เจมินายโฟร์ อันนี้ของพี่เพิร์ดกับพี่ชิมอนครับอันสุดท้ายก็ของพี่วินนี่พี่สตางค์ อ่าโอเค มาที่อู้นี่ไงริวเห็นประกายแวววับวับแวว วิบวับวิบวับนี่ครับเป็นเหรียญอะคริลิกนะฮะ นี่แล้วก็สกรีนเป็นรูปเรือ Love Out Loud นะครับของปีนี้เราก็จะเป็นตัวน้องๆเก้า เก้าคนนะครับนั่งอยู่บนเรือนะครับ นี่อ่ะเห็นชัดๆเลย เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่านี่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 มันเบลอร์อะ แต่พอเห็นไหมพอมองออกไหมพอเออนี่ไงนี่ไงพอมองออกไหมอ่ะว่าน้องๆนั่งอยู่อ่ะเออนี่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  <laughs> ไม่ค่อยเห็นอะแต่นี่แหละอันนี้น่ารักมากเลยไม่ยังไม่กล้าแกะเดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวหาย ต่อไปครับ อันนี้น่าจะมาเป็นซองจดหมายเลยอะดูดิ มีมีสแตมป์มีมีสแตมป์ด้วยไม่ใช่สแตมป์จริงนะฮะก็เป็นลายลายของเขามาแปะมาตำแหน่งนี้แหละ นะครับน่าจะเป็น accordion card นะครับ เหมือนโปสการ์ดที่แบบเขาส่งเหมือนสคสอะไรประมาณนั้นส่งไปรษณีย์อ่ะ โว้ นี่นะครับ นี่ นี่ ยังยังไม่หมดมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับวิยาวมาก เก้าแผ่นละงานเนี้ย นี่ นี่เต็มหน้าริวหมดแล้วครับบังมิดเลย โอ้โหยาวมากยาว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 นะครับอันนี้เดี๋ยวเราให้เห็นด้านหลังกันดีกว่านะครับก็จะเป็น โอ้แต่ละด้อมเลยอะ โอเคมาไล่กันไปเลยครับ มาของพี่เอิร์ธพี่มิกครับเห็นไหมอะเห็นไหมเห็นเปล่าเห็นโอเค ของ เอ่อ ปอของพี่ปอนภูวินนะครับเอาไล่ไปอย่างนี้เลยอะ ทีละสองแล้วกันนะนี้พี่เฟิร์นพี่ข้าวตังกับพี่จุงพี่ดัง อันนี้ของพี่ฟอร์ดพี่บุ๊กพี่จิมมี่กับพี่ซี ต่อไป ของเจมโฟนนะครับแล้วก็พี่เฟิร์นพี่ชิมอน สุดท้ายครับพี่วินนี่พี่สตางค์ ยาวเฟื่อยมากอ๋อแล้วแต่ละแต่ละโพสเออ แต่ละตัวแต่ละแผ่นก็คือจะมีเรือของแต่ละด้อมอยู่นะครับนี่โอ้โห ยาวมากลำบากยากเย็นเหลือเกิน โอเค อ่ะอย่างสุดท้ายครับก็คือเป็น photocard ปะ ใช่ photocard มีเก้าแผ่นนะครับแต่ละแผ่นละคู่กันเลย โว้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  นี่ครับพี่เอิร์ธพี่มิกนี่ พี่ปอนภูวิน อันนี้แนวนอนพี่เฟิร์นพี่ข้าวตังครับ อ่าลูกคุณหนูของพี่จุงพี่ดังครับ อันนี้เป็น พี่ฟอร์ดพี่บุ๊กนะครับ เพลงของแคร่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ไม่มีแคร่เลย ต่อไปอันนี้พี่จิมมี่พี่ซีนี้น่าจะเป็นภาพสุดท้ายครับตอนที่พี่จิมมี่เป่าแซก อ่าอันนี้เจมโฟร์ครับนี่ พี่เพิร์ดนะฮะ สุดท้าย เป็นพี่วินนี่พี่สตางค์นี่เอง นี่ ใช่เออรู้สึกว่าน่าจะเป็นคู่แรกเลยมั้งที่เปิดที่เปิดที่เปิดตัวเป็นคู่แรก เลยนะครับอ่ะโอเค เอาละครับเดี๋ยวริวขอเก็บของทั้งหมดนี้ก่อนนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการรีวิว ดี วี ดี Box Set Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบสี่ The Love Pirates นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ